ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตทุเรียนที่สวนนะครับ หลังจากที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทุเรียนของผมเนี่ยได้แทงยอดออกมานะครับ ผมก็ได้ทำการฉีด เป็นตัวป้องกันแมลงนะครับ ผมก็ประเภทเพลี้ยไฟนะครับ ให้กับเขาไปนะครับ แล้วก็เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็สังกะสีนะครับผม เพื่อเป็นการ ช่วยในการแบ่งเซลล์ของเขาเนาะแคลเซียมโบรอนนะครับก็วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับว่าที่ผมได้ฉีดพ่นยาไป นะครับ อาการเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็อัตราผสมก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ก็มาดูกันนะฮะวันนี้เป็นไงบ้าง พอดีก็เพิ่งได้กลับสวนมานะครับ เมื่อเช้า ยอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เริ่ม เป็นใบดาบนะครับ แล้วก็มีเริ่มกลางแล้วก็มี นะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะครับยอดเขาก็สวยอวบสมบูรณ์ดีนะครับ ดีนะครับไม่มีร่องรอยของ เพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเราก็ฉีดยาป้องกันไปแล้วเนาะ นะครับ วันนี้นะฮะวันนี้ผมก็พ่นยาไปเมื่อเช้าแล้วนะฮะ ช่วงแดดอ่อนๆนะฮะก็จะเป็น ยาป้องกันแมลงตัวเดิมนะฮะผมก็ในอัตราประมาณ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะฮะ วันนี้ก็มีพ่นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ เป็น ฮอร์โมนรวมนะครับ เป็นฮอร์โมนรวมนะครับ เพื่อนะครับฉีดเพื่อ ยืดนะครับ ยืดใบดาบเนี่ยใบดาบพวกเนี้ย ใบดาบพวกเนี้ยครับ ยืดให้เขานะได้ยืดยาวออกมานะครับ ลองดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับฮอร์โมนก็เป็นฮอร์โมนตัวเดิมที่ผมเคยฉีดนะฮะที่มีส่วนผสมของพวกกรดอะมิโนนะฮะ ผมสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนของพี่เขานะที่เขาทำอยู่ในแถวบึงกาฬนะฮะ ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ ในอัตราส่วนผสมก็ประมาณ 0.5 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีพวกสาหร่ายผสมไปเล็กๆน้อยๆนะครับ สาหร่าย นะครับ แล้วก็ยาป้องกันแมลง นะครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อรา นะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้เคยถูก เพลี้ยหอย เล่นงานนะครับ เห็นไหมครับใบเขาจะเป็นจุดๆเล็กๆนะฮะ พลิกดูใต้ใบ นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะนี่ แต่หัวเขาดำแล้วนะครับ ถ้าเห็น กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ หัวเขาดำหมดแล้วนะ เนี่ยครับ หัวดำหมดแล้วนะครับ หลังใบสะอาดละท้องใบ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเดินดูนะฮะว่า อาการทุเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่ผม ใช้แคลเซียมโบรอนไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับโอ้ดูต้นนี้ ดูยอดต้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือ เป็นผลของการฉีดแคลเซียมโบรอนนะฮะ เขาจะได้ยอดยาวที่อวบแบบนี้ นะครับ เพราะเขาช่วยในการแบ่งเซลล์เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะถ้าใส่ถูกจังหวะนะครับ ก็จะได้ยอดที่ยาวนะครับแล้วก็ใบเดิมเขาก็จะไม่หลุดร่วงนะครับ มีร่องรอยอะไรด้วยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ จะได้ใบยอดประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็เสริมไปอีกนะครับคราวที่แล้วผมไม่ได้เสริมเกี่ยวกับพวกกรดอะมิโนนะ ผมเนี่ยเขาว่านะครับ เสริมกรดอะมิโนนะครับแล้วก็พวก ธาตุอาหาร นะครับพวก เป็นธาตุรวมนะฮะ เข้าไปช่วงที่เขาเป็นใบดาบแบบเนี้ย นะครับใบดาบแบบเนี้ยคือเขายังสามารถที่จะยืดออกได้อีกนะครับถ้าเกิดเขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอเนี่ย เขาจะยืดออกมานะครับคราวนี้ที่ฉีดนะมีกรดอะมิโนเป็นหลักด้วยนะ ครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับต้นนี้ก็ จากที่อาการไม่ค่อยดีนะครับสุดๆนะครับก็ เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับยอดก็สวยดี นะครับยอดสวยดี นะครับก็ไม่ค่อยยืดค่อยยาวเท่าไหร่เนาะแต่ก็ ดูอย่างนี้ ในยอดที่ยาวอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ ใช้ได้ครับ แดงเลย นะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราให้ทางใบนะทางใบเนี่ยเป็นการเสริมให้เขาเฉยๆนะฮะ แต่หลักๆแล้วก็ต้องให้ปุ๋ยทางดินที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ได้ถูกจังหวะนะฮะถูกจังหวะผมให้ยอดผมให้ปุ๋ยประมาณยอดประมาณไหนคราวที่แล้วลองมาดูคลิปเก่าๆผมนะคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นยอดเล็กๆแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย เหมือนหางปลาเล็กๆนะครับ ผมให้ปุ๊บเขาก็จะได้รับสารอาหารความจริงอ่ะปุ๋ยทางดินเนี่ย มันยังไม่ขึ้นต้นหรอกครับมันใช้เวลาประมาณ15วัน นะครับมันใช้ประมาณ15วัน10-15วันในการขึ้นต้นนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกดีนะฮะนี่ต้นไม้ผมเพิ่งจะได้แดดนะต้นทุเรียนเนี่ย เขา ฟ้าปิดมาแล้วประมาณ1สัปดาห์เต็มๆนะเพิ่งมีแดดเมื่อวานนะครับตอนบ่ายแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้แดดดีนะครับตั้งแต่เช้าเลย ก็ใบไม้เขาก็เพิ่งได้สังเคราะห์แสงเนาะ ได้ดูดน้ำขึ้นนะครับได้ดูดน้ำขึ้นคายน้ำดูดน้ำขึ้นเขาก็จะได้รับสารอาหารก็วันนี้นะครับเต็มที่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยทางดินที่เราใส่ไปเนี่ย มันก็อาจจะยังขึ้นต้นได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวพอเวลาใบเขากลางขึ้นมานะครับใบชุดนี้ กลางมาปุ๊บเขาก็จะได้รับปุ๋ยทางดินด้วยนะครับสิ่งที่เราพ่นไปมีอะไรบ้างก็จะมีแคลเซียมโบรอนใช่ไหมแล้วก็จะมี เป็นอะมิโนนี่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็พวกแมกนีเซียมเนี่ยแมกนีเซียมมันก็จะไปอยู่ในฉีดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าต้นนะครับเข้าต้นเก็บไว้ที่ใบนะครับพอ ปุ๋ยทางดิน ได้ ขึ้นมานะครับจากการคายน้ำเนี่ยประมาณ 10-15 วันหลังที่เราใส่เนี่ย ใบชุดนี้เขาก็จะเริ่มกลางพอดีนะครับใบชุดเนี้ยอย่างใบชุดเนี้ย นี่ตัวชุดนี้น่าจะอีกหลายวันนะครับใบที่เขาเป็นใบดาบเนี่ย เขาก็จะเริ่มกลางเริ่มพัฒนานะครับ เขาก็ต้องใช้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องใช้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็จะพอเหมาะกันพอดีนะครับเดี๋ยวพอเวลาใบเขากลางปุ๊บ เราก็ ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอ ให้เขาอีกครับเพื่อสะสมอาหารเข้าใบ ต้นนี้อาการไม่ค่อยดีเลยนะ การไม่ค่อยดีเลยครับฝนตกหลายวันเหมือนอาการเค็มปุ๋ยเลยผมอาจจะใส่ปุ๋ยชิดต้นเกินไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ การไม่ค่อยดีนะครับ แต่ใบเขายังเดินอยู่นะ แต่ผมก็ใส่ห่างนะ ครับขาวๆนี่ที่เห็นนี่เป็นโดโลไมต์นะครับ เป็นโดโลไมต์ผมโรยไว้ ใส่โดโลไมต์ไป เยอะเหมือนกันนะครับประมาณต้นหนึ่งประมาณสัก 4-5 กำมือได้นะครับ เนี่ย มันละลายช้านะโดโลไมต์ ผมว่าผมใส่ อาจจะใส่เยอะเกินไปแต่ก็ห่างอยู่ ห่างจากต้นอยู่นะครับ พอดีมีโดโลไมต์อยู่กระสอบหนึ่งนะฮะ ก็เลยเอามาใส่อยู่นะครับ ประโยชน์ของโดโลไมต์ผมก็เคยพูดถึงไปแล้วเนาะ เขาก็จะมีธาตุอาหารอยู่เหมือนกันก็คือพวกแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ แต่จะอยู่ในรูปของ ที่ต้นไม้ยังไม่สามารถดึงมาใช้ได้ทันทีนะต้องมีขบวนการของมันอีกนะครับเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์พวก ประจุอะไรพวกนี้ครับอีกนานนะครับกว่าเขาจะได้ใช้นะครับ หลายเดือนนะครับอาจจะถึงเป็นปีด้วยซ้ำไปนะครับถ้าจะเอาเร็วๆผมว่าเป็นพวกตระกูลยิปซัมน่าจะดีกว่านะฮะ อย่างต้นนี้ก็ ยอดยังไม่ค่อยพัฒนาไปไหนเท่าไหร่นะเนี่ยต้นนี้ต้นนู้นนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้คือต้นที่มีปัญหาทั้งหมดนะ ต้นที่มีปัญหาเรื่องระบบรากอันนี้ก็มาดูนะครับอันนี้ผมตัดยอดไปเห็นไหมฮะเขาก็จะพัฒนาออกมาอีก นี่มีกิ่งที่พัฒนาออกมาเดี๋ยวก็คงต้องใช้ยอดนี้แหละเลี้ยงออกนะครับ ที่ตัดกิ่งไปนั่นก็คือเป็นโรคกิ่งแห้งนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อราฟูซาเรียมหรือว่า รากเขามีปัญหาแต่มองดูแล้วคือรากมีปัญหานะครับแล้วก็กิ่งแห้งเชื้อราก็เลยเข้าทำลาย นะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ดินผมอะมีปัญหาเรื่องอุ้มน้ำเกินไป นะครับดูต้นนี้สภาพต้นนี้นะครับ1 ปีกับ3 เดือนนะครับ มีต้นเดียวที่สวนนะครับที่เหลือนั้นจะเป็น1 ปี1 ปีทั้งหมดเลยส่วน2ต้นแรกที่ผมถ่ายให้ดูนั้นก็คือต้นที่ปลูกใหม่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เนี่ยดูอย่างต้นนี้ต้นที่มีปัญหานะครับ ก็จะได้ใบที่เริ่มกลางแล้ว นะครับมีอยู่ชุดแรก ใบเริ่มกลางก็มีนะครับ ส่วนอันนี้คือยอดที่เขาไม่พัฒนาดูอาการเหมือนโดนเพี้ยไฟใช่ไหมฮะแต่ผมก็ฉีดป้องกันเชื้อเพี้ยไฟไว้นะ ก็ลอง ช่วยกันดูแล้วกันครับว่าเขาเป็นอะไรเนาะ ยอดอันนี้ก็ มีบางส่วนที่พัฒนาต่อได้นะครับแล้วก็ บางส่วนที่งีงงอนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับ ว่าอาจจะเป็นที่รากยังไม่สมบูรณ์นะครับต้นนี้ หลังจากที่รากเขามีปัญหาเนาะ ใบก็ออกมาโอ้แดงต้นเลย เดี๋ยวดูซิว่าชุดนี้จะพัฒนาต่อได้ไหม ยอดเดิมนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับยอดเดิมนี่คือหลุดร่วงไปหมดแล้วเนาะ ให้ดูยอดนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ข้างในเนี่ยเขาก็แตกดีนะเนี่ยข้างใน แดงเต็มต้นเลย นะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตกันนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับว่าวันนี้ผมบำรุงเขาอย่างไรบ้างนะครับคือยอดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นใบดาบนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเป็น เหมือนหางปลาทูเล็กๆนะฮะ หางปลาทูเล็กๆนะครับเป็นยอดแดงๆเหมือน เรียกแทงปีอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้แหละ ก็เราก็จะใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเป็น633นะครับที่แล้วอ่ะแล้วก็พ่นแคลเซียมโบรอนไปนะครับสัปดาห์นี้ครบ7วันพอดีนะฮะ ใบของบางใบก็จะเป็นใบดาบแบบนี้นะครับเป็นใบดาบนะครับถ้าเกิดเราต้องการให้ใบดาบยืดยาวนะครับเนี่ยใบดาบชุดเนี้ย ยืดยาวออกนะครับเพื่อให้ใบใหญ่ เราก็เสริมด้วยฮอร์โมนรวมนะครับก็จะเป็นพวก อะมิโนนะครับอะมิโน ผมเสริมสาหร่ายไปนิดนึงนะครับก็จะมีกรดอะมิโน มี ธาตุรวมหลายๆตัวผสมกันอยู่ในนั้นนะครับฮอร์โมนก็ เป็นฮอร์โมนของพี่ในช่อง YouTube เนี่ยแหละครับที่อยู่ใน อยู่แถวบึงกาฬเนาะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่ปลูกทุเรียนเนี่ย น่าจะรู้จักพี่เขาดีนะฮะ ผมก็ไปสั่งเขามาฉีดพ่นนะครับเคยใช้อยู่ใช้มานานแล้วแหละดีมากๆนะครับดีมากๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ฉีด พ่นไปเท่านี้นะฮะตามที่บอก ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกประมาณสัก 15-20 วันเนี่ยเราจะเห็นว่าใบดาบชุดนี้นะครับ จะ สวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนที่เราพ่นอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพดินน้ำแดดด้วยนะครับว่า ทุเรียนเขาจะได้ น้ำทางดินนะครับรากทำงานได้ไหมนะครับแล้วก็แสงแดดเพียงพอไหมกับการที่เขาจะต้องคายน้ำเพื่อดูด แร่ธาตุจากดินขึ้นมา บำรุงยอดชุดนี้นะครับ ช่วงนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีวันนี้แดดเพิ่งจะออกนะฮะถ้าเกิดว่าพายุเข้าต่อเนื่องอีกผมเชื่อว่ายอดชุดนี้ก็จะยังไม่สวยเหมือนเดิมนะครับแล้ว ใบเก่าเขาก็เริ่มหลุดร่วงแล้วนะเริ่มหลุดร่วงไปแล้วบางต้นก็ ร่วงไปหลายใบแล้ว เขาก็หมดอายุเขานะครับเพราะว่า ความจริงแล้วเนี่ย ยอดชุดที่แล้วเนี่ยจะต้อง เป็นใบชุดนี้แล้วเนี่ยยอดอันนี้คือชุดที่แล้วที่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับที่เขาพอพัฒนาได้ก็จะเป็นยอดชุดนี้นะครับใบที่กางออกมาแล้วเนี่ยแต่ทีนี้มันมีบางส่วนส่วนใหญ่ทั้งต้นเลยเนี่ย ที่เป็นใบชุดนี้ยอดตอนนั้นเขา ชะงักไม่เจริญเติบโตแล้วหลุดร่วงหมดทั้งหมดเลยนะครับยังไม่ทันเป็นใบดาบเลยนะเป็นติ่งๆแบบนี้แหละครับเนี่ยแค่นี้ แล้วร่วงหมดเลยนะครับ เราก็เลยไม่ได้ใบเลยได้อยู่แค่นิดนิดหน่อยๆเองนะครับยังไม่ถึง 5% ของต้นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นใบชุดนี้สำคัญมากนะครับสำหรับผม เนี่ยชุดเนี้ยใบใหญ่ชุดเนี้ย ถ้าเกิดเขาหลุดร่วงไปแล้วยอดชุดนี้ผมยังไม่ได้อีก นะครับก็คงจะทรุดยาวเลยแล้วเดี๋ยวก็อีก 2-3 เดือนข้างหน้าก็จะเข้าหนาวแล้วนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเกิด ผมไม่ได้ยอดชุดนี้นะครับเพราะว่าฉะนั้นยอดชุดนี้ผมจะดูแลเต็มที่นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เนี่ยดูทุเรียนเม็ดทุเรียนเม็ดไม่เป็นอะไรเนาะเนี่ยได้ยอดสวยดี นะครับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พามารับชมกันนะครับว่า ผมบำรุงเขาแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับว่าทุเรียนจะเป็นอย่างไรเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ